ยาดมสมุนไพรที่พบการปนเปื้อนของเชื้อรา ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากการเก็บรักษายาดมที่ไม่ถูกต้อง อาจจะเก็บในที่ที่มีความชื้นสูง จะมีโอกาสทำให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อราจากอากาศเนี่ยตกลงไปได้ หรือว่าการเปิดปิดใช้งานบ่อยๆ หรือว่าใช้งานแล้วก็ลืมปิดฝาอย่างเงี้ยค่ะ การสูดดมจากจมูกโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นช่องทางในการเพิ่มโอกาสในการเจริญของเชื้อราในกระปุกของยาดมสมุนไพรได้ หลักๆก็คือเราก็เปิดมาดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเห็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนั้นน่ะพบอย่างเช่นเป็นคราบสีขาวๆ คราบเส้นใยอันนั้นก็น่าจะเชื้อราเจริญอยู่ หรืออาจจะเห็นเป็นผงสีขาวๆ ผงสีดำๆเนี่ย ซึ่งอาจจะเป็นสปอร์ของเชื้อราที่เจริญอยู่ ดมดูเนาะ สังเกตเห็นลักษณะของสีกลิ่น รูปร่างที่เปลี่ยนไปนะ อย่างเช่นมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว กลิ่นบูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่นำมาใช้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเอง ส่วนใหญ่เชื้อราที่พบปนเปื้อนในยาดมสมุนไพรนะคะ ก็จะเป็นเชื้อราในกลุ่มที่สามารถพบเจอได้ในสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไปนะอย่างเช่นในกลุ่ม Aspergillus กับ Penicillium พวกนี้ค่ะ เขาก็จะมีการปนเปื้อนอยู่ในอากาศอยู่แล้ว ทีนี้เวลาที่เราเปิดยาดมมาใช้ มีการสูดดมเปิดเข้าออกบ่อยๆ ลืมปิดฝาอะไรเงี้ย ประกอบกับถ้าเราเก็บยาดมในที่ที่มีความชื้นสูงเงี้ยค่ะ ก็จะเพิ่มโอกาสในการเจริญเติบโตของเชื้อรา ถ้าโดยปกติอะค่ะ การสูดดมในปริมาณน้อยๆเนี่ย ร่างกายเขาก็จะสามารถกำจัดไอ้เจ้าเชื้อราเนี่ยออกไปได้ กรณีคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปกติดี ถ้าเกิดว่ามีการสูดดมสปอร์ต่อเนื่องนานๆไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเกิดผลกระทบในระยะยาวอย่างเช่น อาจจะเกิดอาการของพวกแบบภูมิแพ้ หรือว่าอาการของระบบทางเดินหายใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ป่วยที่เขาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่เขามีโรคหอบหืดอยู่แล้ว หรือว่าปอดติดเชื้อเรื้อรังอยู่แล้ว หรือว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เขาก็สามารถติดโรคจากเชื้อราเนี่ยได้ง่ายกว่าบุคคลปกติ ถ้าในเรื่องของระยะเวลาในการใช้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเปิดปิดบ่อยๆ ก็แน่นอนก็จะมีโอกาสในการปนเปื้อนของเชื้อราได้มาก ถ้าจะให้ปลอดภัยก็คืองดที่จะใช้ยาดมสมุนไพรเป็นเวลาที่นานเกินไป ถ้าเกิดว่าเป็นยาดมสมุนไพรที่เขาผ่านมาตรฐาน GMP หรือว่าได้รับการขึ้นทะเบียนอย.ค่ะ เขาก็จะมีระบุตรงฉลากไว้ที่ข้างขวดนะคะว่าหมดอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ สังเกตดูที่ฉลากด้วยแล้วก็ดูปริมาณการใช้ของเราด้วยเนาะ แล้วก็การเก็บรักษากระปุกยาดมสมุนไพรของเราด้วยค่ะ เทียบกับยาดมสมุนไพรกับยาดมที่เป็นแท่งๆแบบเป็นน้ำ ยาดมสมุนไพรเนี่ยจะมีโอกาสในการปนเปื้อนของเชื้อราเนี่ยได้มากกว่า เนื่องจากว่าวัสดุที่นำมาใช้ในการ ผลิตยาดมสมุนไพรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสมุนไพรอบแห้งใช่ไหมคะอย่างเช่นพวกการบูรพิมเสนหรือว่าพวกรากไม้แห้งต่างๆพวกนี้เนี่ยเวลามันโดนความชื้นนะคะสามารถดูดความชื้นแล้วก็พวกไม้แห้งต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแหล่งที่เชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีพื้นที่ผิวในการดูดซึมความชื้นน่ะจะมากกว่ายาดมที่เป็นแท่งปกติแต่ว่ายาดมที่เป็นแท่งปกติแบบชนิดน้ำอะค่ะบางทีก็จะมีการเติมสารในกลุ่มของแอลกอฮอล์หรือเมนทอลลงไปด้วยเนาะซึ่งสารกลุ่มนี้เนี่ยปกติเขาจะมีความสามารถในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะดังนั้นในเรื่องของการปนเปื้อนจากยาดมที่เป็นแบบน้ำเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าถ้ามีการเปิดใช้งานบ่อยๆเก็บในที่ที่ไม่เหมาะสมมีการใช้งานร่วมกับผู้อื่นหรือว่ามีการสัมผัสด้วยมือที่ปนเปื้อนอะไรไปอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสก่อให้เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อราในยาดมแบบแท่งได้เหมือนกัน โดยปกติแล้วเชื้อราที่ขึ้นอยู่บนยาดมสมุนไพรทางการแพทย์เนาะเราก็กังวลในเรื่องของสุขภาพของผู้ที่ใช้ยาดมสมุนไพรมากกว่าแต่ว่าการนำเชื้อราในนั้นไปใช้ประโยชน์จันคิดว่าไม่น่าจะมีเพราะปกติมันก็จะเป็นเชื้อราที่พบปนเปื้อนได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ได้มีศักยภาพในการยับยั้งเชื้ออะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราพบการปนเปื้อนของเชื้อราในยาดมแล้วก็ไม่ควรจะนำกลับมาใช้อีก
ไม่พลาดสาระวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่าย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube ช่อง PSU Official เพื่อรับสาระความรู้และเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิทยาศาสตร์มอ.กันนะครับ